สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand นะครับ ในช่วง battle นะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการ battle ระหว่าง Gold Paladin สาย Liberator นะครับ กับ Aqua Force สาย Break Ride Revonn นะครับผม ไปชมกันได้เลยครับ มาตัดกันเรียบร้อยแล้ว มาจัวสองสาม
อืม อืม
สี่ห้า
อืม
ขึ้นแล้วขนาดนี้
อ่ะเปลี่ยนสาม
ไม่เปลี่ยน
ฮะ
นะ เราต้องวัดไทย เอ้ย วัดใจกัน
อืมเดี๋ยวก็เหมือนไอ้นี่ผมหลอกเบอร์บูด้าไม่เปลี่ยนไง
พี จี สามใบเลย
damage zone
ไม่มีวัน
ไม่วันจะไม่เป็นอย่างนั้น
นี่
ปึ๊บ
ตัดครับ มา
ตัวตัวยังพอมีปั๊บ ปั๊บ อ้า
มาต่อยิงชุบ เริ่มก่อนเอา Aqua Force เริ่มก่อนได้เปรียบเสมอจำไว้ อืมอันนี้ จบ turn
ตัว หืม นี่ อืม ไปได้ไปด้านข้าง เจ็ดพันแวน
เจ็ดพัน van
ใช่แล้ว
ย้าย
ไม่เจออะไร
ไม่เข้า
อ่ะสิบห้า
เข้ามาแตงกวิน
ผ่านเลย
แตนดอ ต้องไลน์เป็นเกณฑ์สอง นี่ ข้อ ข้อ มาสิ้นหมื่นแวน
อ่ะ
สลับขึ้นไป หมื่นข้าง
หนึ่งตั้ง อ่ะให้ให้ให้
สิบสี่แวน
โอกาส ดึง damage
skill เข้าสู่โซ่ หนึ่งตัว stand อ่ะตอนตอนนี้ถ้าในกรณีนี้เท่ากับตัวนี้ยังบวกหมื่นอยู่นะเพราะว่ามันเหลือมันไม่มีละเป็นหมื่นห้า
ใช่ใช่ ปึ๊บ
จบ
มือ แหมสีมันเยอะ
เห็นไหมแค่เดินสองตีได้สี่ครั้ง
ขึ้นไปลืม trigger
ดู trigger
อ่ะ vanguard
ไม่การให้เรียกนะ
พลังข้างแล้วเราก็เรียกไม่ได้
damage check พลังข้าง
อ่ะงั้นเราก็ตีแรงขออีกห้าพัน
ตีแรง ไปบินไป
ไปเลย
stand draw ride last card เลวอนสลับตำแหน่งกันหมื่น van
No guard power van
สลับที่ อันนี้สิบเอ็ด van
อุ้ยเจอเข้าผมสิบสี่
หนึ่งสองไม่เข้าข้าง
อ่ะเอาไปเถอะ
หมื่นหนึ่ง อันนี้ตัวนี้จะไม่นับ van นะนับแต่ rear
ไม่นับแวน
จำไว้
คึบ จอ อือหือมานี้ ตรงไปเลยลูกพ่อ อ่ะ สิบเอ็ดแวนการ์ด
เข้าเลย
ปึ๊บปึ๊บพลังข้าง
หลังข้างด้วย
ใช่
ห้าพัน van
เพราะเราดึงไม่ได้ห้าพันแวนโอ้ตีแวนเลย
ให้ห้าพัน
สิบหก ผ่าน
แฟน เจ้า เมื่อตัวนี้หมดประโยชน์แล้วจับขึ้นมาอย่างนี้แหมอย่างนี้ได้
ก็ตีสลับโดยการบูทได้
ได้ แวนได้ข้างข้างสิบเอ็ด
เอ็ดอือหือ
ได้
ไม่ให้อ่ะ
สิบเอ็ดแวน
โนกาด
หนึ่งสองไม่อะไร
power แวน
power แวนด้วยสิบหกตีข้างครับสิบห้า
โนกาด
จบ ไม่ต้องเล่นรอบแต่นี้
จัว อ่ะไอได้
มาอีกแล้ว เฮ้ยใครได้
ติดตีข้าง
ปล่อยปล่อยปล่อย
อ่าเมื่อตีบวกสองพันหรือเปล่าอ๋อใช่ก็สิบสาม
สิบสาม
กันไหมเผื่อเผื่อคนอื่นเขาลืมแบบไอ้นี่ไง
เข้าเลย หนึ่ง
first check second check
damage check
อุ้ยแวนการ์ด
ห้าพัน
ผ่านเลย
แฟน แฟนรอ คอ สิบเอ็ดมาลอน
อ่ะให้
แวน สิบหก
อืมสิบหก อ๋อยิบได้จัว
สิบสี่เลยสองที
ไม่จ่าย
สองทีนะ
อ่ะ กลัวอะไรมีสอง
หนึ่ง
damage เอง
สองแหมพูดเหมือนผมปีที่แล้วเลย จบ turn
Stand and draw โอ้อย่างนี้เราต้องเล่นตัวพระเอก counter blast หนึ่ง แวบ
เปิด top สอง คอได้สองใบ
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ skill นี่
แน่ บาสหนึ่งจัวหนึ่ง
ตัวบาสหนึ่ง ตัวอีกหนึ่ง
โซต้องโซบาริเบเรเตอร์เท่านั้นด้วย
อ่า อ๋ออันนี้ก็ริเบอร์ไม่เป็นไร
ริเบอร์ทางเด็กแหละ
ปรับครับ อืม อ่ะ vanguard
เท่าไหร่เอ่ยสิบหก
สิบหก
ให้หมื่นให้หมื่น
vanguard อ่าเดี๋ยวก่อนนะ สิบห้ายี่สิบเอ็ดไป ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดีกว่า
ยี่ ยี่สิบเอ็ดเลย
ใช่
พีจี พีจีพีจีแวนแวนแวน
เออใช่ลืมเช็คเราจะได้ไม่มีการ์ดซะแล้วจัว อ่ะไม่มีอะไร
โอเค
อ่ะ vanguard
no guard
ผ่านเลย
แฟน
นั่นน่ะเล่นโกเหมือนลุงไม่ดู
จัว ride กอรี่เมลสตอม สิบเอ็ด van
โอ้โหผมอยากจะกรีด
สิบหก van
สิบหก van
ศูนย์ขึ้นไปต้องการได้ศูนย์เท่านั้นหนึ่งขึ้นไปห้ามก่อน
ลุ้นขี้ก็ได้
หนึ่ง สองไม่มีอะไรเลย
เอ้ ยรอดได้ไงวะเนี่ย
อันนี้สิบหกเหมือนกันน่ะ มือเหลือ
สิบหกหรือสิบเจ็ด
สิบหกสิบหก
อ๋อ
มือเหลือห้าใบ
อ่ะ
อืม ไปแวน
ตีแวนเนาะ
อืม
อืม
การ์ดไหม
ปึ๊บ ปึ๊บ
โอเค จบ turn
ต้องการสิให้เขาได้จั่วทำไม มือเขายิ่งน้อยๆอยู่ ชึบ
อันเฟสเออร์เลอร์
ทำเฟส
เรียกไหม นี่โซ skill เทพเรียกด้วย
ปั๊บ
ปึ๊บงาน
มันต้องอย่างนี้สิ
ไปจั่วด้วย
ถามจริงร่างอวตารผมหายไปไหน
นั่นสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าบวกหมื่นสองหมื่นหนึ่งสองหมื่นหนึ่ง
สองหมื่นเจ็ด
สองเจ็ด vanguard
พี จี
First check second check ทำไมเมื่อกี้ไม่มาตัวนี้อ๋อไม่เป็นไรหรอก
อ่า
เดี๋ยวมันเหยียบหัวกันโอ้โหขอรีนี่มาตี van
หมื่น
อันนี้ขออีกหมื่น
หมื่น
ผ่านเลย
แตนดอ
แล้วเราก็จะตายแบบไรเยื่อใหญ่
สิบเอ็ดแวน
สิบเอ็ด van ผมมีห้าพัน
เขาหนึ่งสิบหกแวนการ์ด หนึ่งหนึ่งขึ้นไปห้ามการ์ด
มันไม่มีศูนย์เลยเนี่ยแหละ
เช็คหนึ่ง สอง
อยู่ตรงนี้
ก็จบไปแล้วครับ การปิดเกมของ Aqua Force โดยใช้กอรี่เมลสตอมกับการลุมตีในช่วงต้นเกม ก็ clan Aqua Force เป็น clan ที่มีจุดเด่นในด้านการตีค่อนข้างเยอะนะครับจำนวนรอบในการตีค่อนข้างเยอะ แต่ว่าพลังนั้นจะไม่ค่อยสูงมาก ก็ ในกรณีนี้ผมจะชอบใส่ตัวนี้มากเพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำให้ตัวอื่น stand ได้นั่นเองจะทำให้ตัวที่บอกว่าตีครั้งที่สี่เกิดผลฮิตยิง เกิดผลฮิตจั่ว hit van จั่วอะไรอย่างนี้
อีกแบบหนึ่งก็คือกดดัน
ใช่ มันจะกดดันเขาถ้ายืนอยู่หลัง van นี่โอ้โห van ปุ๊บลุกข้างข้างมาถล่มอีกอะไรอย่างนี้ ส่วน Gold Paladin ก็เป็นสายที่จะอยู่ยาวๆ
ตีแรง
มันจะเป็นสายที่เกร่งอยู่แล้ว และจริงๆ จริงๆ ตอนที่ถ่ายนี่คือ บี ที สิบสอง ที่เป็นพวก common ยังไม่ออก
ใช่
ถ้าออกมาปุ๊บจะเปลี่ยนตัวเริ่มเป็นตัวทัมเปเตอร์ แล้วก็จะเป็นบูโน่สองตัวนี้นะครับ จะบอกว่าเมื่อ ไอตัวทัมเปตบอกว่าเอามันยัดเข้าสู่ soul vanguard จะบวก สามพัน ตามจำนวนตัวที่ call ลงมาในสนาม ถ้าใช้กับกันโมหรืออะไรอย่างนี้ โอ้โห พลังกระจุยกระจายแน่นอน แล้วก็บูโน่บอกเมื่อเห็นตัว call ลงมาในสนามก็บวกครั้งละ สามพัน อย่างเมื่อกี้มีการ call สองครั้งอย่างนี้สองถึงสามครั้งนี้ ในรอบหนึ่งก็จะบวกที่ สามพัน บ้าง หกพัน บ้าง ถ้าเป็นกันโมปุ๊บ call สี่ตัวได้นี่บวกไปเลย หมื่นห้า
ใช่
หมื่นไม่หมื่นสอง ใช่ไหมว่าสามสามหกสามเก้าสิบสองโอเคหมื่นสองก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตาม
ใช่
ถ้าชอบก็กดไลค์ตามเราก็กด subscribe นะครับ แล้วก็ฝากเพจของเราด้วย Vanguard Fight Thailand ในเพจเราจะมีข่าวสารการแข่งมากมาย และติดตามเราได้ทุกวันพุธและวันอาทิตย์ของทุกอาทิตย์นะจะมีคลิป battle อย่างนี้ลง ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับ อาทิตย์นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ